ค่ะสวัสดีค่ะนักเรียนเราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะคลิปนี้ก็ จะเป็นเรื่องของการบวกการลบทศนิยมนะคะ ซึ่งตอนนี้นักเรียนก็ได้เรียนมาถึงเรื่องของทศนิยมแล้วนะคะในระดับชั้นของป .5 นะคะป .5 ภาคเรียนที่1นะคะ นักเรียนมาดูกันเลยนะคะว่าการบวกการลบทศนิยมเนี่ยมันจะแตกต่างกับการบวกการลบจำนวนนับปกติยังไงนะคะ นักเรียนหยิบหนังสือขึ้นมานะคะหนังสือคุณครูก็ยังใช้เล่มนี้อยู่นะคะเล่มแตงโมของเรานะคะ เปิดไปดูที่ การบวกการลบนะคะทศนิยม มันจะเริ่ม นะคะมันจะเริ่มตั้งแต่ หลังจากเรื่องของการประมาณค่านะคะหลังจากเรื่องของการประมาณค่าการบวกการลบมันจะอยู่ที่ตั้งแต่หน้า71นะคะ71ยาวไปเลยนะคะยาวไปจนถึง โจทย์ปัญหาเลยนะคะถึงโจทย์ปัญหาการบวกการลบนี่รวมหมดเลยนะคะรวมหมดเลยนะคะ ไปดูตัวอย่างนะคะไปดูตัวอย่างนักเรียนทำพร้อมคุณครูเลยก็ได้นะคะ เอาเป็นหน้า อะไรดีคะ หน้า72ก็แล้วกันนะคะตัวอย่างหน้า72นะคะP 72ก็คือเพจ72นะคะเพจ72นะคะข้อไหนดีคะนักเรียน ข้อ 8นะคะ number 8นะคะข้อ8ข้อ8นะคะโจทย์ข้อ8นะคะ ข้อ8นะคะโจทย์ข้อ8ก็คือ106จุดนะคะ536นะคะ นี่คือโจทย์ ข้อ8นะคะ 106.536 นะคะ บวกกับ74นะคะ 74.201 นะคะ นี่เป็นโจทย์นะคะนี่เป็นโจทย์การบวกนะคะ นักเรียนก็ทำไปพร้อมคุณครูเลยนะคะ นักเรียนใช้ไม้บรรทัดนะอย่าใช้มือลากเฉยๆเหมือนครูนะคะนักเรียนใช้ไม้บรรทัดนะคะ การบวกเลขทศนิยมนะคะ จุดทศนิยมเนี่ยนักเรียนต้องเขียนเป็นจุดทึบนะคะเป็นจุดทึบๆนะคะจุด ไม่ใช่ทำเป็นจุดโปร่งผิดนะคะเนี่ยบางคนเขียนแบบนี้ กลมๆแบบนี้ผิดนะคะผิดนะคะแบบนี้กลมๆแบบนี้ไม่ใช่นะคะก็คือ จุดทึบๆนะคะจุดทึบๆอ่ะ 74.201 นะคะการอ่านทศนิยมตัวหน้า อ่านเป็นจำนวนปกตินะคะส่วนตัวหลังจุดเนี่ยเราจะอ่านเรียงตัวนะคะเราจะอ่านเรียงตัว อันนี้74 74มันเป็นหลัก10นะคะ74เป็นหลัก10 7 7อยู่หลัก10 4อยู่หลักหน่วยนะคะวางให้ตรงกันนะคะจุดทศนิยม201 201นะคะข้อนี้เป็นทศนิยม3ตำแหน่งเท่ากันนะคะเพียงแต่ ตำแหน่งข้างหน้าที่ไม่เท่านะคะก็ไม่ต้องทำอะไรเว้นว่างไว้นะคะแต่ถ้ามันเป็นข้างหลังที่ไม่เท่ากันเนี่ยให้นักเรียนเติม0ได้เลยนะคะให้มันเท่ากันจะได้ไม่หลงนะคะ ข้อนี้นะคะ6บวก1ก็ได้7นะคะ3บวก0 3นะคะ5บวก2 7ใส่จุด ทศนิยมให้ตรงกันนะคะนักเรียน6บวก4ได้10ก็คือ ทดปกตินะคะทดปกติเลย7บวก0บวก1ก็ได้8นะคะ1ก็ไม่มีคู่นะคะก็ดึงลงมานะคะ เราก็จะได้แล้ว นักเรียนใช้ไม้บรรทัดขีดนะลูกนะอย่าเอาแบบครูนะคะแบบคุณครู ไม่ได้ใช้ไม้บรรทัดนะคะต้องขออภัยด้วยแต่ให้นักเรียนใช้ไม้บรรทัดนะคะ ทำให้เรียบร้อย เขียนเลขไทยนะคะฝึกเขียนเลขไทยนะคะ เราคนไทยยังต้องใช้เลขไทยอยู่นะคะ 180.737นะคะ 180.737นี่คือ ตัวอย่างการบวกทศนิยมนะคะ ต่อไป คุณครูแบ่งครึ่งตรงนี้นะคะคุณครูขออนุญาตแบ่งครึ่งตรงนี้ มาดูโจทย์การลบบ้างนะคะ นักเรียนเปิดไปเลยค่ะ นักเรียนไปหามาเลยโจทย์การลบนะคะโจทย์การลบ ข้อไหนดีคะ เอาข้อ1ก็แล้วกันนะคะ หน้า74นะคะหน้า74หน้า74ข้อ1ข้อ1นะคะหน้า74ข้อ1 6.17 ลบ 0.8 นะคะ คุณครูขออนุญาต วางนะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ การลบนะคะนักเรียนการลบ 6.17 นะคะ 0.8 0 0.8 นี่นะคะ ตรงนี้ไม่มี เพราะว่าอันนี้เป็นทศนิยม2ตำแหน่งกับ1ตำแหน่งนะคะเพราะฉะนั้นนักเรียนสามารถเติม0ได้เลยนะคะเติม0ข้างหลังเพื่ออะไรคะเพื่อกำกับหลักนะคะเพื่อกำกับหลักไม่ให้เราหลงนะคะว่าแล้วจุดเราเขียนให้ตรงกันนะคะจุดทศนิยมเนี่ยเราต้องเขียนให้มันตรงกันนะคะแล้วก็ลบเลยค่ะ7ลบ0ก็เหลือ7 1ลบ8ลบได้ไหมคะ อย่าไปสลับนะคะลูกห้ามเลยยืมค่ะยืมปกติเลยนะคะก็ยืมมาจากหลักข้างหน้านะคะยืมไปจาก6นะคะ6 6ให้เพื่อนยืมแล้วก็6ก็เหลือ5นะคะมีอยู่1แล้วยืมมา10นะคะเวลายืมก็กลายเป็น11นะคะเวลายืมก็ยืมมา10นะคะเหมือนกันนะคะกับลบทั่วไปนะคะ8 9 10 11เหลือ3นะคะจุดทศนิยม ตรงนี้ก็เหลือ5นะคะ ตอบสุดท้าย ก็จะเป็น 5.37 นี่คือตัวอย่างการลบและการบวกนะคะนักเรียนทำแบบฝึกหัดเรื่องของการลบการบวก นี่นะคะการลบการบวกทศนิยมนะคะในหนังสือเรียนของเรานะคะตั้งแต่หน้า 71 ไปจนจบเรื่องของการบวกการลบเลยนะคะการบวกการลบทำได้กี่ข้อก็ทำได้เลยเป็นการฝึกนะคะเป็นการฝึกตัวเองนะคะ คลิปหน้าเราก็มาดูกันว่าเราจะเรียนเรื่องอะไรกันอีกนะคะ โอเคนักเรียนทำแบบฝึกหัดได้เลยนะคะ ทำเสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายส่งคุณครูนะคะคุณครูที่สอน นะคะป.5 ก็จะมีคุณครูสิทธิชัยครูพิชัยแล้วก็ครูชฎาพรนะคะโอเคสวัสดีค่ะ